ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวง สิบสอง ราศีค่ะ จะเป็นของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ เอ่อ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ King of Swords ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมก็มีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่ใบนี้กวางคิดว่าคนที่คุณคุยอยู่อ่ะ เออเป็นคนที่แบบตึงๆนิดนึงอ่ะ อืม ไม่ค่อยหวานฉ่ำ นะคะ เอ่อ ไว้ทรง มีฟอร์ม ขี้เก๊กอะไรแบบนี้นะคะ ปากแข็งด้วยนะ เอ่อ แล้วเวลาเราคุยอะไรกับเขาเนี่ย เขามักจะไม่ค่อยเปิดเผยในเรื่องของความรู้สึก เออ แม้แต่ชีวิตประจำวันของเขาอะ บางทีอะเราอะไม่รู้เลย เขาไม่เคยบอกเลย แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นะ เข้าถึงเขาอะค่อนข้างยากมากๆเลยนะคะ อืม ต่อมาค่ะ มีไพ่สามเหรียญค่ะ เอ่อ หลายคนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่คนเหล่านั้นนะคะจะติดต่อกลับมาในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือว่าไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงคนโสดก็ได้ค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะมีความรักใหม่ๆแล้วนะคะ ก็ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนเยอะๆ หรือว่าให้เพื่อนเนี่ยแนะนำใครสักคนหนึ่งให้คุณรู้จัก อืม นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณก็ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ มีไพ่สองเหรียญค่ะ เมื่อกี้กวางบอกไปแล้วเนอะว่ามีโอกาสที่คนเก่าๆจะติดต่อกลับมาใช่ไหมคะ เออ ไพ่สองเหรียญขึ้นมา confirm ค่ะ ว่ามีโอกาสค่ะที่คนเก่าๆจะติดต่อกลับมาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เอ่อ หรือไพ่สองเหรียญเนี่ยค่ะ อาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกนะคะ เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อก เออ เป็นอย่างเงี้ย วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะคะ เออ ไม่ขาดสักที เออ หรือว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยอาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ไม่ขาดกัน อืม ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่หกดาบค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้ดูเหนื่อยไหม อืมนะอาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาอ่ะไม่ค่อยพูดนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเรา take action อยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะคะนะเห็นไหมไพ่สำรับอื่นๆนะคะไพ่หกดาบเนี่ยจะอยู่ในลักษณะที่มีหลายคนเออเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะไปด้วยกันแต่ว่าสำรับเนี้ยมันมาคนเดียวสิ เออดังนั้นเนี่ยค่ะก็จะหมายถึงตัวคุณเนี่ยค่ะคอยผลักดันความรักความสัมพันธ์เนี้ยอยู่คนเดียวเลย นะแล้วไปอย่างยากลำบากมากๆเลยนะคะถามอะไรก็ไม่ตอบเออหรือไม่ตัวเขาเนี่ยไม่พยายามที่จะเข้าใจเราเลยไม่เอาใจใส่เราเลยนะเย็นชามากกว่าเมื่อก่อนเออเมื่อก่อนตอนที่คุณอาจจะคบกันแรกๆเนี่ยก็อาจจะมีความหวานฉ่ำเนอะหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะมีความนิ่งๆไม่ถึงกับเย็นชาแต่ว่าณตอนเนี้ยณเวลาเนี่ยมันถึงขั้นเย็นชากันเลยนะคะอืมนะอารมณ์แบบนั้นต่อมาค่ะแต่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันเลิกกันไม่ขาดอะ ถึงมันเหนื่อยกันแบบนี้คุณห่างกันไปมันก็วนกลับมาเจอกันอยู่ อืมนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ The Moon นะคะคนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมีนนะคะสามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะเป็นการนับแบบตะวันตกค่ะหรือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นความลับ ไม่เปิดเผยนะคะอืมนะเนี่ยมันก็เป็นอีกกรณีนึงค่ะที่ทำให้คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้นะคะว่าทำไมเขาไม่ชัดเจนสักทีอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ The Fool ขึ้นมาค่ะ The Fool เนี่ยหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ค่ะการไม่คิดเยอะคิดมากปลดปล่อยตัวเองนะคะแล้วไพ่มันลำดับขึ้นมาเนี่ยปัญหามาก่อนแล้วก็วิธีแก้มาทีหลังนะคะก็คือ ไพ่แนะนำให้คุณปลดปล่อยตัวเองค่ะอืมนะคุณอาจจะรู้สึกว่ายังผูกพันอยู่กับเขาก็ได้นะคะก็อาจจะเป็นในลักษณะที่รอเหมือนไม่ได้รอก็คือทำชีวิตประจำวันของเราไปเรื่อยๆนี่แหละไม่คิดเยอะคิดมากนะคะกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยคุยกัน เอออาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะหรือไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกว่า ไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากในลักษณะนิสัยของเขาเลยเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวเราค่อยๆปรับตัวกันก็ได้เดี๋ยวเราก็เออทำนู่นทำนี่อะไรของเราไปไม่ต้องไปโฟกัสอะไรกับเขามากมายเขาจะคิดถึงเราก็โอเคก็ดีเขาไม่คิดถึงเราก็ช่างเออมันเป็นลักษณะแบบนี้คือไพ่ The Fool I don't care <laughs> ประมาณนี้นะคะ ต่อมาค่ะมีไพ่ สองไม้นะคะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางก็ได้นะคะก็คือเอออยู่ใกล้กันไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยเดือนนึงเจอกันครั้งสองครั้งนะคะหรือบางคนเนี่ยทั้งเดือนก็ไม่ได้เจอหน้าค่าตากันเลยก็เป็นไปได้นะคะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันมีความห่างกันออกไปแถมไม่ค่อยได้คุยกันอีก เออมีกำแพงอีกถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบเรื่องราวชีวิตประจำวันของเขาก็ไม่ได้แชร์ให้เราฟังนะมันก็มีความห่างๆนะคะหรือไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่าคุณเนี่ยอยู่ด้วยกัน นะคะ เออทำงานที่เดียวกันเลย เออ เจอหน้ากันทุกวันเลยนะคะ แต่ว่า มันมันมีความห่างอะ เวลาเดินสวนกันเนี่ยก็เฉยๆแล้วอะ เออ ไม่มองหน้าด้วยซ้ำนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเดินสวนกันทำไมเอ่ย อาจจะมีขยิบตาให้แล้วใช่ไหมคะ เออ มันมีความหวานเนอะเมื่อก่อนนะ เนี่ยมันก็ต้องมีความห่าง เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วค่ะ เราก็ต้องหากิจกรรมมาทำร่วมกันนะคะ เพื่อพัฒนาความรู้สึก เออ จากให้ความรู้สึก เออ มันชอบใช่ไหม ให้มันเปลี่ยนเป็นรัก เออ นะ เพื่อเวลาแบบเวลาเขาห่างกันออกไป เออ เขาก็คิดถึงกิจกรรมที่เราเคยทำร่วมกันเนอะ คิดถึงเราอะไรแบบนี้นะคะ นะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ มีไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะมาบ่งบอกว่า คนเก่าๆของคุณเนี่ยรู้สึกผิดนะ เออ อยากขอโทษ อยากขอโพย อยากขอโอกาส อืม เพราะก่อนหน้านี้ที่วางดูไปเนอะ มันมีไพ่ของการติดต่อกลับมาจากใครสักคนหนึ่ง คนที่คุณรอคอยอยู่ นะคะ มีโอกาสที่ติดต่อกลับมา อืม นะ แล้วการติดต่อกลับมาครั้งนี้เขาก็รู้สึกผิดมากๆ แล้วก็อยากจะขอโอกาส อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าคุณอยากที่จะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ อ่ะ ใครที่มีสถานการณ์ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรบ้างค่ะ ใบแรกค่ะ เป็นไพ่สามไม้ค่ะ สามไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการรอคอยนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้ค่ะ ว่ากำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งให้ติดต่อกลับมา แต่ว่าในสถานการณ์ความรักที่เราเปิดไปเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่คนเก่าๆจะติดต่อกลับมาเนาะ อืม นะ หรือไพ่ใบนี้ค่ะ อาจจะหมายถึงว่าเขาคนนี้ค่ะ รอคอยในการที่จะติดต่อพูดคุยกับคุณก็ได้ อืม นะ ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวที่รอคอย อาจจะเป็นเขาที่รอคอยด้วยเหมือนกัน ต่อมาค่ะ เป็นไพ่หนึ่งไม้นะคะ หนึ่งไม้ในเดือนนี้แสดงว่าจะมีอะไรดีๆ จะมีอะไรให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Judgment นะคะ ไพ่สามใบนี้กวางคิดว่าดีกับคนโสดแหละ เออ นะ คนโสดมีโอกาสที่ได้เจอใครใหม่ๆ เจอความรักใหม่ๆที่มันเข้ามาแล้วแบบ ว้าวอ่ะ เออ ซาบซ่านอะไรแบบนี้ แล้วก็เป็นคนที่โชคชะตาส่งมา อืม นะ สังเกตไพ่ใบนี้นะคะ จะมีเทวดาอยู่ริม ริมเนี้ย เออ นะ เทวดาเนี่ยส่งมาเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เปิดใจ นิดนึงเนาะ นะ พูดคุยกับเขาก่อนนะคะ เป็นโอกาสดีๆนะ อ่าส่วนความสัมพันธ์ของคนที่ห่างกันนะคะห่างกันงอนกันไม่พูดคุยกันก็มีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาแล้วได้พูดคุยกันในช่วงระยะเวลานี้นะคะนะแล้วไพ่ก็บอกว่า พยายามพูดคุยกันดีๆล่ะ เออทำอะไรไว้มันก็จะได้แบบนั้นหมายถึงว่าถ้าเราแบบกระโชกโฮกฮากแบบว่าพูดจาไม่ดีสุดท้ายที่สุดก็ต้องทะเลาะกันอยู่ดีนะดังนั้นก็พูดจากันดีๆน่ารักนะคะมันก็จะออกมาดีค่ะ ต่อมาค่ะหนึ่งถ้วยว้าว หนึ่งถ้วยเนี่ยเอ่อถ้าในคนโสด ก็จะมีรักใหม่เนาะเออคุณจะได้รับโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะถ้าคนมีคู่ก็จะหมายถึงว่าเอ่ออุปสรรคที่คุณเคยมีค่ะมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี คุณสองคนจะเข้าใจกันดีเออแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอืมแบบนี้เลยนะคะนะหรือไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะพูดในเรื่องของการงานนะว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะตัวคุณเนี่ยจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานได้แบบว่าโยกย้ายเอ่อได้โยกย้ายที่ทำงานนะคะหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้นะ ก็ถือว่าเลิศอยู่นะเออต่อมาค่ะ The Wheel of Fortune อ่ะ นะแต่ละใบก็คือเป็นไพ่ที่ดีทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวพฤษภค่ะขาขึ้นมากๆเลยขาขึ้นที่สุดในบรรดาที่กวางเปิดมาแล้วนะในไพ่ทุกๆทุกราศีอ่ะอืม เอ่อมันถึงช่วงที่น้ำขึ้นต้องรีบตักนะคะอืม ต่อมาค่ะ เอ่อห้าเหรียญค่ะไพ่บอกว่าอย่าจมทุกข์อยู่เลยนะคะอย่าไปจมทุกข์เนี่ยเห็นไหมดูอมทุกข์เนาะอย่าไปจมทุกข์นะคะต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆแล้วนะหรือว่าต้องปรับเปลี่ยนตัวเองค่ะนะคะเอ่อหรือไม่นะคะในช่วงเวลานี้ค่ะชาวราศีพฤษภอยากจะมาโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นอยากจะใส่ใจเสื้อผ้าหน้าผมเออตั้งแต่หัวจรดเท้าเอออยากเปลี่ยนสีผมอยากทำนู่นทำนี่เพราะว่าไพ่ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงค่ะเอออยากทำนู่นทำนี่เพื่อให้ตัวเองดูดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะก็ถือว่าดีนะต่อมาค่ะอัศวินถือถ้วยนะคะจะมีคนเข้ามาแน่นอนค่ะชาวราศีพฤษภนะคะอืม นะหรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าเขาคนนี้ค่ะมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆนะคะเออมีความคิดถึงคุณนะ อีกหนึ่งใบค่ะมีไพ่ Tower ค่ะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะกันด้วยนะเอออากวางขอขยายนิดนึงค่ะทำไมถึงต้องทะเลาะกันอีก อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแบบทะเลาะกันแบบนั้นค่ะคุณเนี่ยมีโอกาสจะได้รับการติดต่อกลับจากใครสักคนหนึ่งแบบกระทันหันทันด่วน แบบช็อกโลกซีนีมาไม่คิดว่าคนนี้จะโทรมาไม่คิดว่าคนคนนี้จะติดต่อมา กลับได้รับข่าวของเขานะคะเออหรือว่าคุณอาจจะได้รับข่าวของเขาตามแบบหน้าฟีดอะไรแบบเนี้ยเอออยู่ๆก็แบบขึ้นฟีดมาแล้วเอ้ย คนนี้เราเคยคุยนี่หว่าเออนึกถึงเขาพอดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะดังนั้นเออไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทะเลาะกันหรืออะไรอย่างนี้นะอืมนะไพ่ไปทิศทางที่ดีอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวกวางขอเปิดไพ่ข้อความหน่อยดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ ใบแรกค่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่อยากคุยนะแต่ว่าเราเป็นคนคุยไม่เก่งอืมอ๋อที่เขาเป็นคนตึงๆใช่ไหมดูมีกำแพงเพราะว่าเขาคุยไม่เก่งเออนะบางคนก็คิดว่าเออจะพยายามจะเชื่อเนาะ เออ แต่แม่ค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าต่างคนต่างเป็นคนที่ใช่ของกันและกันหรือยังอืมจะเป็นคนที่ใช่หรือยังเนี่ยกวางคิดว่ามันจะต้องเรียนรู้กันก่อน ไม่ใช่ว่ามานั่งดูดวงอย่างเดียวนะต้องเรียนรู้หน้างานกันด้วยนะคะว่าจริตกันเป็นอย่างไรนิสัยเขาเป็นอย่างไงเออถึงดวงจะแมทช์กันถึงดวงจะดีแต่ว่าพฤติกรรมบางอย่างเราอาจจะรับไม่ได้ก็ได้ ใช่ไหมคะอืมดังนั้นเนี่ยเราต้องมาแบบดูหน้างานกันด้วยแล้วก็ไปดูดวงด้วยเออมันแบบ double check ใช่ไหมคะ เอ่อใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะสิ่งที่กวางต้องการเลยก็คือชื่อคุณแล้วก็ชื่อเขาเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ขอเป็นชื่อเล่นไม่จำเป็นต้องเป็นชื่อจริงนะคะวันเดือนปีเกิดไม่ต้องเออรูปถ่ายไม่ต้องนะคะโอเคเนาะ อ่าขอดูอีกหนึ่งใบนะคะใครถูกจริตก็มาดูกันเนาะอีกหนึ่งใบเขาบอกว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์คือเราคุยกันไม่รู้เรื่อง เขาว่างี้นะ เอออุปสรรคที่มีก็คือคุยกันไม่รู้เรื่องโอ๊ยตาย กวางขออีกหนึ่งใบได้ไหมขออีกหนึ่งใบนะคะอย่าเพิ่งรีบไปเนาะ อีกหนึ่งใบค่ะความน่าสนใจมันลดลงเพราะดราม่ามันเยอะเกินไป จริงๆแล้วอ่ะจากที่ดูไพ่ประเมินสถานการณ์มาคนดราม่าคือ คือตัวเขานะ เออหรือว่าตัวเราอะ <laughs> ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เราเนอะอ่ะนี่กวางก็จบแล้วนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย